สวัสดีค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาบันทึกรายการเงินเพิ่มและเงินหัก ให้เข้าไปที่บันทึกเงินเพิ่มเลยค่ะ เปลี่ยนวันที่นะคะ ให้เป็น ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง สองห้าห้าแปด ถึง ยี่สิบแปด ศูนย์สอง สองห้าห้าแปด โอเคเลยค่ะ เข้าไปจะยังไม่มีรายการเงินเพิ่มนะคะ ให้กด เอฟ สาม เพิ่มค่ะ รหัสพนักงานที่มีเงินเพิ่มก็คือนายดีจริงแน่นอน รหัสคือ ศูนย์สอง นะคะ ระบบก็จะรันรายชื่อขึ้นมา เราก็ใส่วันที่เป็นวันที่ วันที่นะคะ เราจะสมมุติเป็นวันที่สิ้นเดือนก็คือ ยี่สิบแปด ศูนย์สอง ห้าแปด ค่ะ รหัสประเภทเงินเพิ่มก็คือ เราใส่จุดแล้ว Enter นะคะ ถ้าเราจำรหัสไม่ได้ อ้าว ถ้าเราจำรหัสไม่ได้ก็ใส่จุดและ Enter นะคะ ก็จะขึ้นมาตามที่เราเคยคีย์เอาไว้ เราก็เลือกเป็นเบี้ยขยันนะคะ รายการเงินเพิ่มของเรา Enter เลือกเลยค่ะ ยอดเงินก็คือ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะกด เอฟ สิบ บันทึกได้เลยค่ะ พนักงานคนต่อไปที่ได้เงินเพิ่มก็คือนางสาวงามจริงดีพร้อมรหัสคือ ศูนย์สาม นะคะ วันที่ก็ให้เป็นสิ้นเดือนเหมือนกันค่ะ รหัสประเภทเงินเพิ่มก็ใส่จุดและ Enter นะคะ เลือกเบี้ยขยันอันแรกเลยค่ะ จำนวนเงินก็คือ หนึ่งพัน บาท เรียบร้อยแล้วให้ เอฟ สิบ บันทึกค่ะ รายการเงินเพิ่มมีแค่สองคนนะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็ให้ Escape ออกเลยค่ะ รายการเงินเพิ่มก็จะมีสองคนนะคะ คือนายดีจริงแน่นอน เบี้ยขยันคือ หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็นางสาวงามจริงดีพร้อมคือจำนวนเงินคือ หนึ่งพัน บาทนะคะ ถ้าครบถ้วนเรียบร้อยแล้วให้ Escape ออกเลยค่ะ ต่อมานะคะ เราจะเข้าไปที่รายการเงินหัก รายการเงินหักก็ให้ใส่วันที่ตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนสองปีห้าแปดนะคะ ถึง ยี่สิบแปด เดือนสอง ปีห้าแปดค่ะ แล้วก็กด Enter เข้าไปเลยนะคะ จะยังไม่มีรายการเงินหักใดๆ ก็ให้กด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มค่ะ เงินหักก็จะคือ นายดีจริงแน่นอนนะคะ จะมีหักขาดงานหนึ่งห้าห้าร้อยบาท ให้กดรหัสนายดีจริงแน่นอนคือ ศูนย์สอง ค่ะ วันที่เราจะสมมุติให้เป็นสิ้นเดือนเหมือนกันนะคะ รายการประเภทเงินหักให้ใส่จุดและ Enter ค่ะ ก็จะมีรายการประเภทขึ้นมานะคะ ให้เลือกขาดงานนะคะ คือประเภทที่เราเคยคีย์เอาไว้ ยอดเงินก็คือ ห้าร้อย บาทค่ะ แล้วเรียบร้อยแล้ว เอฟ สิบ บันทึกเลยค่ะ รายการเงินหักก็มีเพียงเท่านี้นะคะ Escape ออกเลยค่ะ ถ้าเราคีย์ถูกต้องก็จะขึ้นมาเป็นหน้านี้นะคะ ให้ Escape ออกอีกทีเลยค่ะ รายการคีย์เงินเพิ่มเงินหักก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ